ตอนนี้เรามา สวนอินทผลัมนะครับ เอกอินที่อำเภอ พยุห์นะครับ บ้านป่าไร่ ตรงนี้เป็นที่จอดรถ จริงๆสวน <laughs> ไม่มีที่จอดรถก็อาศัยที่จอดรถอยู่ ข้างๆสวน ยางพารานะครับ ข้างๆสวนอินทผลัม อันนี้คือจำนวนรถที่มาสวนอินทผลัม เดี๋ยวเราเดินไปที่ สวนอินทผลัมกันข้างๆ
มาหลายกว่านี้เราพ่อไปไหนวะ
มีที่จอดรถอยู่ข้างหน้าสวนนะครับ อันนั้นคือรถที่ วิ่งตามๆกันออกไปนะครับ
อ่านเด้ออ่านแต่ว่าไม่ได้พูดอะไร อ่านทุกครั้ง
นี่คือ อินทผลัมพันธุ์บาฮีนะครับ ที่จะปลูก อยู่ ที่นี่ พันธุ์บาฮีเป็นอินทผลัมที่กินสดนะครับ เริ่มสุกแล้วออกสีเหลืองละ นี่ครับ เริ่มสุกละ เป็นพันธุ์กินสดนะครับ พันธุ์บาฮี ถ้าแถวบ้านเราในประเทศไทยก็จะเป็น ปลูกพันธุ์นี้นะครับ บาฮี ส่วนที่ แถวตะวันออกกลางที่ ชาวมุสลิมแถวตะวันออกกลางที่กินที่เป็นอินทผลัมแห้ง อันนั้นจะ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ไม่ได้ตากแห้งนะครับ ก็คือจะ ปล่อยให้แห้งคาต้น ก็คือ แถวนั้นภูมิอากาศก็จะแห้ง แล้วก็เขาก็จะให้สุก แล้วก็แห้งคาต้นเราถึงเก็บผลผลิตออกมา แต่พันธุ์บาฮีที่ปลูก ที่นี่ จะเป็นพันธุ์กินสดก็จะกินในอีกลักษณะหนึ่ง หวานกรอบ อินทผลัมให้ประโยชน์ยังไงก็เป็น ผลไม้ชนิดหนึ่งที่ให้ความหวานนะครับ คนที่ป่วยเป็นเบาหวานก็สามารถกินได้เพราะว่าเป็น น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวก็คือสามารถใช้ได้เลย ไม่เป็นอันตรายสำหรับ คนที่ป่วยเป็นเบาหวาน ถ้ากินอินทผลัมสามารถกินได้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ลองปรึกษา แพทย์พยาบาลดูว่า กินได้ไหมทานได้ไหม อินทผลัมที่เป็นผลไม้รสหวานก็คือ บางคนอาจจะ ติดภาพว่า อินทผลัมพันธุ์บาฮีที่เป็นสีเหลืองเนี่ยจะติดรสฝาด แต่ที่ปลูกที่นี่ที่อำเภอพายุจะหวานกรอบ นะครับ ไม่ค่อยฝาดเท่าไหร่ถ้าสุกเต็มที่ จะไม่ค่อยติดรสฝาด ก็คือถือว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งถ้า ทิ้งไปเรื่อยๆก็จะหวานขึ้นเรื่อยๆ ก็เหมือนกับว่า เหมือนกับ ลองกอง หรือตัดให้ลืมต้นก็จะหวานขึ้นอินทผลัมชนิดนี้ก็เช่นเดียวกัน มีคนมาชมสวนเยอะแยะเลยครับ มุดเข้าไปใต้ต้นก็ระวังนิดนึง ใบค่อนข้างที่จะแข็ง เดี๋ยวทิ่มตากลัว ผลก็จะประมาณนี้ เริ่มสุกแล้ว เราจองไว้แล้วครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ